5 เมนูห้ามพลาดร้านบ้านปูไข่ดองเชฟโน๊ตนะครับ ของไทยป่ะหรือว่าของพม่าเขาบอกว่ากุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆของไทยไม่เหลือแล้วจริงไหม
จริง เพราะว่าทุกคนที่ขายก็ซื้อกูทั้งนั้นไอ้สัสกูกล้ายอมรับพวกมึงต้องกล้ายอมรับเป็นเพื่อนกันเว้ย
จริงใช่ไหม อ่ะผมจะจิ้มกับตัวนี้นะตัวที่เป็นตัวน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
อร่อยมาก
มากินกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
เกลือแล้วก็แกะเนื้อปูทั้งตัวโกงกล้ามแกะลงมาผสมแปลว่านี่คือปูสองตัวที่มึงแดกโดยไม่ต้องแกะ
เฮ้เฮ้ มันเป็นรสชาติที่อัดแน่นรสชาติของปูเข้าไปข้างในรสชาติของความหรูหราทุกคำมีรสชาติในตัวมีไข่ปูที่คลุกแล้วมีไข่ปูที่เป็นก้อนๆด้วยเนี่ยดูดิ
สีเหลืองคือไข่ปูเว้ย
ครับ
ที่ผมทำอาหารร้านแบบนี้รู้ป่ะเพราะอะไรนี่ไม่เคยเล่าใครฟังไงนะมึงจะเป็นช่องแรกกูเล่าให้มึงฟัง
จริงเหรอพี่มา
จริง
สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับกันทัวร์เดช Channel นะครับวันนี้ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ซอยบางนาตราด 32 ครับจะมารีวิวร้านอาหารร้านหนึ่งนะร้านนี้ต้องบอกว่าผมเคยลงรีวิวแล้วนะครับผมเป็นทั้งคลิปสั้นเป็นทั้งตัวรูปภาพใน Facebook นะแต่ว่ายังไม่เคยถ่ายคลิปยาวเลยนะครับทั้งที่ผมมาร้านเนี่ยเกิน 10 รอบแล้วให้ทายว่าร้านอะไร ร้านนี้ก็คือร้านบ้านปูไข่ดองของเชฟโน๊ตนะครับ Top Chef หรือพี่ชายที่แสนดีของเรานี่เองสาเหตุหนึ่งเลยนะที่ผมยังไม่เคยถ่ายคลิป vlog ร้านนี้เลยด้วยความที่ร้านเนี่ยมียูทูบเบอร์ลงรีวิวกันไปเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้เป้ไม่ว่าจะเป็นไอ้โอ๊ตเพียบอะคือเอาง่ายๆคือร้านเขาขายดีขายดังอยู่แล้วคลิปนี้ผมก็เลยจะมาคัดเลือก 5 เมนูห้ามพลาดร้านบ้านปูไข่ดองเชฟโน๊ตนะครับแล้วตอนนี้นะฮะเป็นเวลาปิดร้านนะครับแต่ว่าเราเปรี้ยวไงฮะเปรี้ยวเปรี้ยวเราก็มาตอนปิดร้านสวัสดีลูกพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บายเราใช้ได้
เดี๋ยวนะพี่อันนี้พี่ไปปฏิบัติธรรมมาเหรอ <laughs> ขาวขาวทั้งตัวพี่
กูถามอย่างหนึ่งไหม
ทำไมพี่
ถ้าเป็นคนอื่นในโลกอ่ะเขาใส่ชุดสีขาวอ่ะ มันผิดไหม
เฮ้ยพี่
ทำไมเป็นกูต้องเป็นแบบไอ้เหี้ยกางเกงรองเท้ากูสีน้ำตาล
ผมก็ไม่ได้บอกว่าพี่ผมแค่บอกว่าเนี่ยพี่ดูดิพี่ดูดิเนี่ยเห็นปะพี่เสื้อก็ขาวกางเกงก็ขาวรองเท้าก็ขาว
ตัวกูดำไงสัตว์
ถามจริง <laughs> มาร้านพี่รอบนี้น่าจะเกินรอบที่10แล้ว อ่ะไม่เคยถ่ายคลิป vlog เลย มันเป็นหนึ่งในตาบาปของผมเหมือนกันนะ
หนึ่งตาบาปหรือทางรอดของมึงไอ้เหี้ยการมึงเอาใหม่ มันคือตาบาปหรือทางรอดที่กูจะพาไปโด่งดังเอาใหม่ให้เกียรติกูบ้าง
โอเคโอเคโอเคจ้าโอเคจ้า
ไปวันนี้มึงจะเอาอะไรเมนูอะไร
วันนี้ผมอยากได้5เมนูห้ามพลาดเมื่อมาร้านบ้านปูไข่ดอง
มึงแค่เป็นไอ้เหี้ยเป้นะไอ้เป้จะบอกว่ามีอะไรเกล็ดปลา
เกล็ดปลามีไก่ผัด
ไก่
มีตับหมูมีตับหมู
มึงจะเอาของจริงมึงเอาไป
นี่ไงนี่ไง นี่ไงปวยเล้งปวยเล้งผัดแล้วพี่ก็บอกว่าใส่หอยเข้าไปเพื่อเพิ่มมูลค่า
ไอ้ควายไอ้เหี้ยหอยป่วยเล้งผัดอะที่มันเป็นประเด็นคือ
เออ
มันสั่งป่วยเล้งผัด
เออ
น้ำมันหอยซึ่งมันหักใส่กระเทียมเม็ดใหญ่
เออ อ่า
ปกติกูสั่งให้พวกมันแดกกูก็สั่งป่วยเล้งผัดหอยนางรม
อ่า
ไอ้เหี้ยถึงโง่ไปสั่งป่วยเล้งผัดน้ำมันหอยแล้วบอกกูว่าอ๋อโหหอยเหี้ย คนมันเฮี้ย ไม่เยอะกู
อันนี้
พวกมึงอยากได้แบบว่าความจริงหรือสิ่งที่พวกมันแดกกันหรือสิ่งที่ชาวบ้านแดกกันหรือสิ่งที่กูอยากแดก
เอางี้แล้วกันสิ่งที่ผมชอบกินแล้วกันร้านพี่ก่อนหน้านี้นะฮะก่อนอื่นนะเราต้องพาไปต้องให้พี่โน้ตพาไปดู
อะไร ดูเลย
ที่ที่หนึ่งที่เรียกว่าอินฟูทุกคนมาถึงเราต้องไปดูบ่อปลาไป
บอกปลาพ่อมึงบาเล่าไอ้สัตว์
ก่อนเริ่มเราก็ดื่มกันนะครับ
หลังเลิกก็ดื่ม แก้ววะทดเวลาบาดเจ็บหน่อย เลย
อันนี้คือห้องที่เอาไว้จัดการกับปลาแล้วก็ซีฟู้ด
พวกส่วนมากจะทำจากการพวกซาซิมิเพราะว่ามันจะต้องอยู่ในห้องแอร์ไม่มีปัญหา
คือเอาง่ายๆคือลงทุนติดแอร์ฝังฝ้าบนเพดานเลยเพื่อจัดการพวกซาซิมิพวกปลาทะเลแล้วก็พวกกุ้งเดี๋ยวนะนี่กุ้งแม่น้ำของไทยป่ะหรือว่าของพม่าเขาบอกว่ากุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆของไทยไม่เหลือแล้วจริงไหม
หยิบกุ้งมาตัวเด้ จริง เพราะว่าทุกคนที่ขายก็ซื้อกูทั้งนั้นไอ้สัสกูกล้ายอมรับพวกมึงต้องกล้ายอมรับเป็นเพื่อนกันเว้ย
จริงใช่ไหม อ่ะ
โอ้ฮัลโหล
อันนี้น่าจะประมาณ2ตัวโลได้ไหมพี่
เนี่ยสองตัวโล
2ตัวโลนะฮะคือตัวละครึ่งกิโลนะ
จ้ะ
อร่อยแน่นอนนะฮะใหญ่ขนาดนี้ผมจะสั่งนะ5เมนูห้ามพลาด
เอามาจดหน่อยเร็ว
ร้านบ้านปูไข่ดอง
จ้ะ
อย่างแรกเลยปลาหมอทะเลลวกจิ้ม
ท้องหมอลูกจิ้ม2 ขีด
อันนี้คือบอกเลยโคตรห้ามพลาดอย่างที่2ตับหมอทอดซีอิ๊ว
3
เต่าเต้ยนึ่งบวย
วันนี้ไม่มี
เฮ้ย พูดจริงไหมเนี่ย
จริง
เดี๋ยวทำไมวะ
กูอยากจะบอกคนที่ดูทุกคนเว้ย เวลาที่ของกูไม่มีเนี่ยความจริงกูอยากมีทุกอย่างเพราะกูขายได้เงิน ที่กูไม่มีไม่ใช่เพราะกูหาไม่ได้ แต่กูหาสเปคเดิมที่กูขายไม่ได้
เช็ดเค
รู้ไหมกูเอาเต่าเต้ยฟรีที่ห้องเย็นกูมีตั้งกี่ร้อยตัน
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมพี่
ที่กูตาคือมันสเปคเดิมอ่ะไม่ได้ไอ้เหี้ยร้านกูมันจะนักชิมมาทดสอบฝีมือกูอ่ะ
ประเด็นคืออะไรรู้ไหมพี่ผมอยากจะบอกนะคือเต๋าเต้ยเนี่ยแน่นอนว่ามันอร่อยของพี่ผมเคยมากับพี่แดนแล้วรอบหนึ่งตอนที่พี่สาธิตวิธีการบีบเต่าเต้ยแล้วมีมูกไหลออกมา อันนั้นนะคือยอมรับเลยว่าเต่าเต้ยเป็นเต่าเต้ยที่ดีที่สุดที่ผมเคยกินโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ๊วยของพี่
เรือออกไม่ได้ อ่ะแล้วกูไปซื้อปลาฟีดมาขายมึงวันนั้นมึงแดกรถเนี้ย แล้ววันนี้รถไม่รถเดิมอ่ะ แม่กูต้องโดนสรรเสริญไปทุก5 นาทีแล้วไงไอ้เหี้ยกูก็อยากขายจะตายห่าอยู่แล้วไอ้สัตว์แต่ขายไปแล้วตายห่าไหมอ่ะ
เอางี้ถ้างั้นกุศลาดนึ่งบวยได้ไหม
ได้
ได้อะกุศลาดนึ่งบวยแทนเมนูถัดไปครับ หอยท้ายเผา
หอยกระปุกออกมาดิ ท้ายเข้าเขามีเป็นหน้า
อันนี้ผมบอกเลยนะคุณถ้าคุณมาร้านนี้นะแล้วมีหอยท้ายเผาคุณจงสั่งเพราะมันคือของดีที่คนไทยไม่ค่อยได้กิน
ถ้ากูไม่มีใครก็ไม่มีอ่ะไอ้สัตว์กูตรงๆ
ประเทศไทยจะมีหอยท้ายเผาแค่ฤดูหนาวประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาประมาณนี้ช่วงนี้นะครับแล้วก็สุดท้าย
นั่นแหละและ ก็เป็นข้าวปูไข่อบเกลือ
ข้าวปูไข่อบนะฮะอันนี้คือ5เมนูห้ามพลาดนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะถ้ามีท้ายเผาสั่งท้ายเผานะฮะถ้ามีเต่าเต้ยสั่งเต่าเต้ยอ่ะเดี๋ยวมารอดู5เมนูห้ามพลาดว่าหน้าตาเป็นยังไง
เราเต้ย จัดไป ไปออกมาเลย
นี่ก็คือ
ท้องปลาหมอเลยลวกจิ้ม
ปลาหมอทะเลลวกจิ้มอันนี้อยู่ที่ขีดละ200 บาท
yes ทำไม
ผมพาที่บ้านผมมากินที่บ้านผมด่าผมเว้ย
ว่า
ใครเขากินปลาหมอกัน
ก็เขาไม่รู้จักหมอทะเลไงเหี้ย
ใช่ใช่อย่าด่าอย่าด่าอย่าด่าเหี้ยพ่อแม่ผมพ่อแม่ผมหลังจากวันนั้นนะที่เขาบอกอย่างเงี้ยนะสิ่งที่ผมทำคืออะไรผมไปเปิด
อ๋อหยอกหยอกหยอก
Google หาข้อมูลปลาหมอทะเลมันคือวงเดียว
Giant Goliath Grouper
มันคือวงเดียวกับปลาเก๋า
yes แต่เป็นปลาเก๋าที่พันธุ์ที่ใหญ่ที่สุด
ปลาเก๋าอยู่ในน้ำลึก2 เมตรปลาหมอทะเลอยู่ในน้ำลึกเป็น100 เมตรมันให้ texture แบบปลาเก๋าแต่ว่ามีความหนึบที่มากกว่า
หนัง
หนังแม่งหนึบมากเอาง่ายๆถ้าคุณเทียบอะปลาเก๋าเหมือนหมูอันเนี้ยแม่งเหมือนหมูป่า แต่ว่าเป็นหมูป่าในเวอร์ชันที่แบบนุ่มแล้วเป็นแบบผมจะจิ้มกับตัวนี้นะตัวที่เป็นตัวน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่นี่อร่อยมากผมพูดเลย
อร่อยมาก
มากินกี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
ไอสัตว์ปลาพันธุ์เดิม
หนังมันหนึบเนื้อมันแน่นเนี่ยอันเนี้ยผมมาทีไรผมก็สั่งกินทุกทีพี่ก็รู้เมนูที่เราอยากได้จริงๆคือตัวที่เป็นหอยหอยเผา
หอยเผา มึงบอกว่าคนเนี่ยส่วนมากจะคิดว่าหอยที่กูขายเนี่ยเป็นหอยตลับ
ผมก็เข้าใจว่าหอยตลับนะ
ความจริงก็เรียกหอยกระปุก
อ่ะ
ถูกปะล่ะ
ชิมน้ำก่อน
มึงกินน้ำดิ
สดน้ำหอยสดน้ำหอย
ก็ถูกใจน้ำหอยนะมั้งไอ้สัตว์
ควันฉุยๆเลยนะ เชีย
สมุนยาเนี่ยสมุนยา
อันนี้คือนึ่งด้วยอะไรสาเกหรืออะไร
สาเกเหี้ยน้ำเปล่าเกลือ
น้ำเปล่าเดี๋ยว
น้ำเปล่าเกลือมะนาว
มันหวานได้ขนาดมันหวานได้ขนาดนี้เหรอ
น้ำปลา มันเป็นธรรมชาติของหอยเขา
นี่พี่ใส่น้ำตาลลงมาเลยวะเนี่ย
แดกเองนั่นไอ้เหี้ย
หยอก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 
น้ำซุปกูใส่กูมีน้ำซุปในตายอยู่แล้ว เวลาใส่ผักก็ต้องออกมันก็มีหอมยงหอมแดงทำให้รสมันออกเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว
ถึงเราไม่ได้กินท้ายเผาเหอะแต่ต้องบอกว่าเฮ้ยมันคือ
มันขายน้ำแต่หอยเผาก็น้ำหวานอย่างนี้ถูกปะล่ะ
ถูกหอยทากเผาหวานกว่านี้ เฮ้ยแต่มันดีมันดี
เหมือนกันเมื่อก่อนกูกินหอยใช่ไหมมันคู่อบใช่ป่ะคุณก็ใส่โหระพาเนี่ยใส่โหระพาใส่ตะไคร้ใบมะกรูดอย่างนี้แหละ
ครับ
แล้วก็เขย่าเขย่าอบมันเขย่าเขย่าแล้วก็กินน้ำข้างล่างเนี่ยคือมันอร่อยแต่น้ำแม่งดำสกปรกแดกไม่ได้ หอยเนี่ยกูเลือกมาเนี่ยคือหอยที่เปลือกไม่มีโคลนอยู่มันเป็นหอยที่อยู่ในทรายมันทำให้น้ำมันกินแล้วสะอาดถูกป่ะแต่เราแค่ล้างทรายออก
อ๋อ คือหอยตัวนี้เป็นหอยที่ไม่ได้อยู่ในโคลนในเลน
ใช่ใช่ใช่
แต่ท้ายเผาอยู่ในโคลนในเลนแต่ว่าเนื้อมัน
ใช่หอยอยู่ในทรายไอ้อยู่ในทรายเหมือนกัน แล้วน้ำหอยอะความรสชาติของหอยสูงสุดมันคือ texture ความเด้งและหยุ่นถูกไหม
ถูกครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือมันมี flavor คือมีรสชาติพอมันอยู่ในน้ำมันเนี่ยมันทำให้น้ำมันมี body มันมากกว่าต้มยำที่มึงใส่มะนาวเอาน้ำปลา
ถ้าให้ผมนิยามมันนะอันนี้คือหอยกระปุกใช่ไหม texture ของมันมีความนุ่มกว่าหอยตลับแล้วก็มีความหวานหวานมากกว่าหอยตลับ
แต่ไอ้ที่หอยก็ไอ้ไทยเผาเนื้อเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้หอยมันเนื้อตัวมันเล็กใช่ไหมไม่เหมือนกัน
ใช่แต่มันได้ความนุ่มไงได้ความนุ่ม
แต่มันขายที่น้ำเพราะน้ำมันคือรสชาติน้ำที่แบบ
จริง
คนอื่นทำอย่างนี้ไม่ได้น้ำนี้
จริง
นอกจากมีหอยกับกู
นะฮะอันนี้แนะนำนะครับถ้ามีท้ายเผาสั่งท้ายเผาถ้าไม่มีหอยกระปุกครับ 280 เท่านั้น
อบหม้อดิน
มาถึงแล้วนี่ผมบอกเลยว่าครั้งแรกที่ผมได้กินนะร้านพี่ที่โคตรเปิดโลกเลยพี่
เปิดแล้วว่าตับปลาแดกได้เหรอ
ตับปลากินได้ดิปกติเรากินตับปลาลวกจิ้มกระพงลวกจิ้มตับเต่าเต้ย
ตับปลาที่ไม่มีกระเทียมมาสู้คู่กับพริกไทยมาคู่แล้วก็รู้ไปเลยอ่ะ
เอาจริงๆคือผมจะบอกอย่างนี้นะคุณคือตับปลาหมอทะเลปลาหมอทะเลเป็นปลาน้ำลึกมันอยู่หลัก50เมตร100เมตรใช่ไหมพี่พี่ก็รู้ตับปลายิ่งปลาอยู่ลึกมันยิ่งอร่อยอ่ะพี่แบบปลาอังโกเนี่ยมันอยู่น้ำลึก 200-300 เมตรมัน
แดกเถอะแดกเถอะ
อร่อยมาก
แต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะเพราะมีรสปลาอยู่ถ้าอยู่คนชอบถ้าคนไม่ชอบกินปลาก็จะอาจจะไม่ชอบ
คือผมจะบอกว่ามันจะมีกลิ่นปลาก็จริงนะแต่ว่าตัว texture เขาเนี่ยมันมีความนุ่มละมุนมีความมันในตัวแล้วก็มีความ
กรอบ
firm ฟันมากกว่าฟัวกราเป็ด
เอานะแล้วคนชอบว่ะ
ผมชอบมากเลย
อันนี้กระเพาะมันตุนมากนะ 3 ชั่วโมง
กระเพาะตุ๋น คือกระเพาะปลาที่เราเรียกกันจริงๆมันคือถุงลมที่เอาไว้ให้ปลาลอยตัว
ใช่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 
ใช่นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือกระเพาะปลาที่แท้จริง
จัดไปไฮโก
ทำไมปกติร้านอื่นเขาไม่เสิร์ฟกระเพาะปลาจริงๆกัน
คำว่าปลาจริงๆโดยหลักการมันมีอาหารมันมีเศษอาหารอยู่ยิ่งเป็นปลาธรรมชาติเพราะมีอาหารอยู่ในท้องเนี่ยพอมันเก็บไว้วันสองวันหรือวันเดียวที่มันขึ้นมาต่อให้มันจะสดแค่ไหนน้ำแข็งอะไรก็แล้วแต่ มันมีจุลินทรีย์แบคทีเรียอยู่นั้นกลิ่นแม่งเอาไม่อยู่
เน่า อันนี้ด้วยความเคารพเลยเราออกคลิปอื่นกันเนี่ยเรามีหยอกล้อกันอะไรกันแต่เรื่องวัตถุดิบผมบอกเลยที่เนี่ยของแท้
กูคนดูไม่โง่หรอกถ้ามันเป็นอย่างที่พวกมึงแซวกูจริงอ่ะ กูถามหน่อยร้านกูเป็นอย่างนี้อ่ะ
อยู่ไม่ได้หรอกพี่
กูอยู่ยังไงกูอยู่มึงอยู่กูมา2 ปีครึ่งกันวันไหนมีคนไม่เต็มมึงมาไม่ต่ำกว่า40 รอบกันมาร้านกูอ่ะ
อันนี้คือ กุศลาดนึ่งบวยนะฮะจริงๆแล้วเต่าเต้ยมันจะสุดยอดกว่าแต่ว่า
เพราะเนื้อมันเหมาะกับน้ำเปรี้ยวคืออย่างแรกมึงต้องเข้าใจไว้เวลาคนสมมติว่าคนดูกันแล้ววิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยมึงบอกว่ามันอร่อยหรือมันไม่อร่อยมันเกิดจากอะไรสำหรับอ่ะกูเป็นเชฟมันไม่ใช่อร่อยถูกปากเราอย่างเดียวหรือ happy อย่างเดียวแล้วทำให้เราแม่งขายได้สิ่งเดียวที่ทำให้กูแม่งอยู่ได้อ่ะพี่น้องเพื่อนฝูงกูบอกอร่อยทุกคนแต่พอยสิ่งเดียวที่ทำให้เราขายได้คือมันคือตรงกลางของทุกคนที่มาจ่ายเงินให้เรา
ครับ
คำว่าตรงกลางมันคืออะไรสมมติว่าเมนูหนึ่งเมนูอย่างเช่นอ่ะแกงเขียวหวาน ถ้ามึงกินแกงเขียวหวานรสแรกรสอะไรมัน
รสแรกเครื่องแกงกลิ่น
แกงเขียวหวานรสแรกต้องเป็นหวานเค็มเผ็ด
อย่างนั้นเหรอพี่อย่างนั้นเลย
อ่ะเผ็ดเค็มหวาน มึงบัวก็ต้องเปรี้ยวเค็ม แต่เรามีปลา after ปลาให้มันหวานนานขึ้นใช่ไหมก็แล้วแต่รสหวานแล้วแต่คนเขาก็จะรสชาติอย่างเงี้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดมีสองสี
ใช่ ครับ
ซีฟู้ดต้องเป็นเปรี้ยว เผ็ดเค็มเขาจะเป็นเผ็ดเค็มเผ็ดเปรี้ยวอ่ะชิม
อันนี้เค็ม
เค็มเผ็ดเค็มเผ็ดเปรี้ยว
เต้าเจี้ยวเค็มนำ
เค็มเผ็ดเปรี้ยวอันนี้เป็นเปรี้ยวเผ็ดเค็ม
ใช่
ฮะ
สาเหตุหนึ่งนะที่ผมชอบตัวนี้คืออะไรรู้ไหมพี่ตัวนึ่งบ๊วยของพี่อะผมว่าบ๊วยพี่ไม่เหมือนที่อื่น
อะไร ที่อื่นเขาใส่ที่คำที่อื่นเขาใส่ไอ้น้ำมันหอยน้ำซีอิ๊วอะไรแล้วแต่สุดท้ายคือก็ต้องบ๊วยมันก็ควรเป็นบ๊วย เห็นว่าบ๊วยต้องมีรสชาติบางทีบ๊วยมันไม่มีรสชาติเราทำไม่ได้
แต่แค่รู้สึกว่าบ๊วยของพี่มีความเป็นผลไม้อยู่
คือถ้าเกิดว่าคนดูถ้าเกิดเป็นคนสายรักอาหารนะ
ฮะ
เราจะบอกว่าอร่อยไม่อร่อยอย่างนั้นต้องรู้ว่าต้นตำรับอาหารชิ้นนั้นจานนี้รสต้องรสไหนก่อน
ครับ
อ่ะมึงเอาตัวอย่างง่ายๆเราบอกว่ารสชาติเมื่อกี้เราบอกแกงเขียวหวานนะ
อ่า
รสเป็นหวานเค็มเผ็ด
ครับ
ถ้าแกงเขียวหวานเนื้อถ้านับเป็นกลิ่นกินเลย กลิ่นแรก
เขียวหวานเลยนะพี่
เขียวหวานเนื้อกินอะไร
เขียวหวานเนื้อก็ต้องได้กินเนื้อก่อนดิ
กินยี่หร่า
มีอย่างนี้ด้วยเหรอแบบยี่หร่าขึ้นก่อน
เขียวหวานไก่กินอะไร
หน่อไม้เหรอ
กินโหระพา
อย่าเคแม่งลึกแม่งลึกไป
มันต้องมีมึงไม่ซึ้งมึงไม่ลึกซึ้งมึงทำกับข้าวมาไม่อินไง มันต้องมีหลักการวะไอ้เหี้ยทำกับข้าวแกงเขียวหวานที่ใส่กับโหระพาแปลว่ามันคงแมทชิ่งกันมากมันถึงอยู่ทุกวันนี้
อ่ะตอนนี้อ่ะ
ไม่แดงแล้ว
เดี๋ยวอินเสิร์ตเข้าไปนิดนึงนะฮะ
เพราะว่า
มัน เริ่มไม่แดงแล้วแต่ว่าตอนหั่นใหม่ๆนะมันมีความแดงอยู่อ่ะนี่ดู
เพราะมันมีความร้อนจัดจาน after คือมันระอุอยู่อะ
ความร้อนสะสม
perfect cook มันต้องออกมาว่าเราบอกว่าเพิ่งปลา7 นาที ต้องควรจะออกจากเตาตอนกี่นาทีเพื่อจะให้เดินมาถึงโต๊ะแล้วแม่งเป็น perfect cook
หลักการเหมือนการทำเนื้อ
ใช่แม่
จริงๆอ่ะเมนูสุดท้ายอ่ะผมจะสั่งข้าวผัดบ้านปูพี่โนน แต่พี่บอกว่าเมนูนี้อร่อยกว่า
เมนูมันเมนูแรกที่กูทำเลย
แล้วทำไมผมไม่เคยได้กินมันพี่
หลังๆตอนที่เมื่อก่อนอ่ะกูเลิกทำไปสักพักนึงเพราะว่ามันไม่สามารถคุมคุณภาพได้
แล้วตอนนี้คุมได้แล้ว
ตอนนี้ก็พยายามทำมันดีขึ้นมากขึ้นก็เลยพยายามทำเอามาขายใหม่อีกทีหนึ่ง
เฮ้ยผมไม่เคยกินมาก่อนนะ
จุดเริ่มต้นเมนูนี้มันเกิดจากการกินคานิมิโซะของกูก่อน
อ่ามันปูมันปู
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยอ่ะแล้วกูเนี่ยเป็นคนถ้าเกิดคนรู้จักจริงๆนะ
อืม
คือกูเนี่ยเป็นคนแบบว่าเจ้ายศเจ้าอย่างของแท้
อ่า
ถูกป่ะถ้าเกิดคนไม่รู้ก็จะไม่รู้นะถ้าคนรู้จักกูก็จะรู้ว่าสันดานกูเป็นแบบไหนแก้วไม่สันดานไม่เดินที่อะไรเงี้ย
ใช่
ถ้าคนรู้อาจจะหน้าตาเป็นกรรมกรแต่ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์อะโน้ตอะ
<laughs> เข้าใจพี่
คราวนี้ กูแบบปูหนึ่งตัวเนี่ยที่มันสีเหลืองคือเอาปูไปอบเกลือ
ดูนะดูนะอันนี้คือ
คือเอาปูไปอบเกลือมาถ้าเราอบเกลือน้ำในตัวมันจะยังอยู่ถ้าเกิดเราใช้ต้มน้ำในตัวมันจะเข้าไปทำให้ปูมันรสชาติมันดอกจืด
อืม คือน้ำมันเยอะกับน้ำมันน้อย
แต่มันทำให้รสชาติปูมัน flavor มันเข้ม
แสดงว่าต้องใช้ปูไข่ด้วย
ปูไข่สองตัว
ในการทำหนึ่งจาน
แล้วก็เอาปูไข่
ปูไข่สองตัวที่เขาพี่ขายกันปกติตัวละเป็นพันเนี่ยนะ
ไม่ถึงปูไข่ตัวไข่ตัวนึงไม่กี่ร้อยหรอกตัวเล็กถ้าตัวใหญ่ก็แล้วแต่คราวนี้ก็เอาปูไข่ก็บีบไข่ออกมาที่ยังไม่เซ็ตเป็นตัวแต่เนื้อสุกแล้ว
เอาเลย อ่าอ่า
ก็เอาไข่มาคลุกกับข้าว
อ่าฮะ
แล้วก็โรยเกลือแล้วก็แกะเนื้อปูทั้งตัวโกงกล้ามแกะลงมาผสมแปลว่านี่คือปูสองตัวที่มึงแดกโดยไม่ต้องแกะและคลุกข้าวมาให้แล้ว
เชีย พูดขนาดนี้ต้อง insert แล้ววะพี่อันนี้คือ
ตอนที่เนื้อมันสุก
ไข่ปูล้วนๆนะไม่ใช่ไข่ไก่นะฮะ
ไม่มีไข่ปูล้วนๆอ่ะมึงแดกนี่ไปนะไข่ปูใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนแล้วมึงก็ปูไปนิดนึงเดี๋ยวก่อนยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งแดกคำแรกต้องอย่างนี้ก่อน
ได้ครับ มันขนาดนี้เลยนะ
แล้วคำจริงก็ไม่เกินที่โลก
แล้วยังไงฮะโรยเกลือ
ใช่ไหม
เด็ดเท่ไม่พี่โรยเกลืออีกได้นะ
อ่ะเพราะว่าถ้ากูทำเองกูจะเอาเกลือมาเด็กไม่กล้าทำเพราะว่าหลังๆกลัวคนกินไม่เค็มจัดใช่ไหมแต่ให้เราเกลือโรยเกลือลงไปมันทำให้เกลือ1 เม็ดมันมีรสชาติที่ flavor มันโดดขึ้นมาเลยอ่ะมึงลองใหม่นะเอาคำใหม่โรยเกลือย่างครับแป๊บเดียวครับลูกอ่ะลองใหม่
ใส่ซีฟู้ดลงไปอ่ะใส่ซีฟู้ดลงไปนะ
ครับผม
เด็ดเท่เด็ดเท่ To be honest นะ ไม่ต้องพึ่งซีฟู้ดมันเป็นรสชาติที่อัดแน่นรสชาติของปูเข้าไปข้างใน มีความหวานมีความหวานในตัวแล้วพอโรยเกลือลงไปนิดนึงมันหวานขึ้นเฮ้ย
มึงไปบ้างกินข้าวนะเพราะเราสอนที่ทำงี้สุดท้ายเข้าปากรสเดิมไอ้เหี้ยนี่มึงแดกเข้าไปมึงไม่ต้องอธิบายมึงแดกไปเลยก็แค่นี้ก็พอแล้วคนเราทำกับข้าวเว้ย
อันนี้แม่งดี
มันคือหนึ่งตัวที่มึงไม่ต้องแกะจริงป่ะ
จริง
มึงจะไม่เสียดายการที่เอาข้าวมาแกะเองมึงจะไม่เสียดายมันเลยป่ะ
ที่สำคัญเลยคือสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดนะพี่มันคือรสชาติของความ หรูหราทุกคำมีรสชาติในตัวมีไข่ปูที่คลุกแล้วมีไข่ปูที่เป็นก้อนๆด้วยเนี่ยดูดิ
สีเหลืองคือไข่ปูเว้ย ไอ้ไข่ปูที่เป็นก้อนเพราะอะไรป่ะ
เพราะ
มันอยู่ตรงขอบกระดอง ตรงกลางของไข่ปูมันจะเป็นกลายเป็นเมลอย่างนี้
มันเลยสุกง่าย
มันจะใช่มันจะสุกง่ายตรงขอบกระดองเพราะเราอบ ที่เป็นก้อนเพราะว่าตรงขอบกระดองถ้าเกิดตรงกลางจะเป็นอย่างนี้หมด มันคือมันปูไข่ปูผสมกัน
จานละ1,200
ข้าวกับปูเนื้อสองปูมึงกินปูเนื้อสองตัวเวลาที่กูเป็นเชฟกูออกเมนูสักหนึ่งจานในร้าน
ครับ
กูจะต้องกินอันเนี้ยคนเดียวให้หมดจาน คือเวลามันกินคำแรกอร่อย แต่มันกินได้เกิน ครึ่งจานหรือเปล่า มันอร่อยจนหมดจานไหมกับรสชาติบางทีบอกว่ามันเค็มไปหรืออ่อนไปมึงลองแดกให้มันหมดจานคนเดียวสิมึงจะรู้ว่ารสไหนมันเป็นรสที่เหมาะสมกับหนึ่งจานนี้แต่มันไม่ใช่หนึ่งคำแรกแล้วก็จบกันเพราะกูไม่ได้ขาย fine dining
อ่ะคือกินแล้วประทับใจแต่ว่าเราต้องกินให้อร่อยจนคำสุดท้าย
กูขาย sharing มึงต้องทำให้หมดจาน ถ้าเกิดว่ามึงกินให้มันหมดจานได้แปลว่ามึงจะรู้ว่ามัน ควรจะเค็มควรจะหวานควรจะอ่อนควรจะจืดหรือควรจะต้องมีอะไรมาปรับรสกันมันถึงกันหนึ่งจานใจที่กับการทำเมนูคนไทยกินแบบ sharing มันถึงจะ balance
เรามาลองกินมันกับน้ำปลาพริกดู พริกหนึ่งกระเทียมหนึ่งใส่ลงไป
สามเรื่องหอมแดง ไม่อร่อยเท่านี้หรอก รสมันแฟตใช้ชงทรงเดียวรสเพราะมันติดมันพอใส่เค็มเท่าไหร่ก็เท่านั้นยิ่งเค็มยิ่งไม่ยาวต้องใส่เปรี้ยวเชื่อเฮีย กูชิมมาแล้ว
อ่ะอันนี้เห็นด้วยจริงเพราะว่ากลิ่นหอมของปูกับน้ำปลาเนี่ย
มันหมดมึงจะยังบอกแล้วมันไม่แมทมันเหมาะกับกุ้งแม่น้ำน้ำปลาเนี่ย
มันหมด มันไม่ match มันไม่ match ไม่ match งั้นระหว่างนี้เรามาสรุปราคากันดีกว่านะฮะท้องปลาหมอ
400
ขีดละ200 บาท2ขีด400หอย
280
280กุศลานึ่งบ๊วย
84ขีด880
880ตับหมอ
แต่หมอจะกี่บาทวะ450อันนี้พันน่าจะ1,200 3,000รวมไปออกมารวมก็เหลือมาแล้ว3,300ไม่มี service แต่มี VAT
แต่จริงนะ
3,300มึงมากิน2คนคนละ1,700แดกบุฟเฟ่ยังไงอันนี้แม่งอิ่มกว่าแล้วมึงคือ
โทษนะพี่โทษนะพี่ไม่หมดสองคนหมดก็เฮียแล้วไม่หมดไอ้เนี่ย200
เอา
กรัมมันเท่ากับสเต็กหนึ่งจานเลยนะ นึกออกปะมันเท่ากับสเต็กหนึ่งจานเลยแล้วไอ้นี่อีกอ่ะไอ้นี่นี่คือแบบมาข้าวแบบประมาณหม้อหนึ่งได้
แล้วแต่คนเว้ยแล้วแต่ความพอใจของคนราคาที่เราขายเนี่ยคนบอกว่าเราแพงไม่แพงมันขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพมันเป็นยังไงต่อถ้าเกิดว่าคุณภาพคุณก็แล้วแต่คนชอบมากินก็มาไม่มาไม่ก็ไม่ว่ากันวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่เคยว่ากันแล้วเอาที่มึงสะดวกใจกันไปแต่มั่นใจว่าสิ่งที่กูทำคือกูก็ ไม่ทำเพื่อเงินอย่างเดียวกูทำเพราะความกูตั้งใจทำเหมือนกันเว้ยก็ตามนั้นปิดคลิปได้แล้ว
เอาจริงๆนะหลายคนบอกว่าบ้านปูไข่ดองแพงสำหรับผมนะถ้าไม่อร่อยวัตถุดิบห่วย นะฮะต่อให้ราคาไม่สูงนะฮะสมมติว่าเอาไปกินปลากระพงทอดน้ำปลาไม่ได้บูลลี่นะปลากระพงทอดน้ำปลาตัวใหญ่ๆเลย700 กรัม600 บาท สำหรับผมถือว่าแพง เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าต้นทุนมันเท่าไหร่
คำว่าแพงกับการมากินข้าวมันอยู่ที่ว่าวันนี้มึงออกมากินข้าวด้วยเหตุผลอะไร เพราะว่าเรามีคนในชีวิตเรามีคนตลาดบนกลางล่างอะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีเกียรติเท่ากันไม่ได้บอกว่าคนมีตังค์จะมีเกียรติเพราะแบงค์พันเราเท่ากันเพียงว่าจุดประสงค์ของวันนี้ในการมากินข้าว ที่ผมทำอาหารร้านแบบนี้รู้ว่าเพราะอะไรนี่ไม่เคยเล่าใครฟังไงนะมึงจะเป็นช่องแรกกูเล่าให้มึงฟัง
ครับ จริงเหรอพี่มา
จริง คือเมื่อก่อนอ่ะกูมีปมชีวิตเว้ยเมื่อก่อนอ่ะกูก็แบบหนีออกจากบ้านมามันไม่มีตังค์ แล้ววันนึงกูแบบพอหาเงินได้นิดนึงกูแบบวันแม่อยากจะพาแม่ไปกินข้าว มีเงินอยู่10,000 บาท วันเนี้ย10,000 บาทเนี่ยกล้าใช้เพราะกูกล้าใช้แต่วันนี้กูอยากให้คนที่มีความสุขของกูเงิน10,000 บาทแต่วันที่กูจ่ายเงิน10,000 บาทไปอ่ะ แล้วมันไม่ได้ที่กูต้องการอ่ะ นั่นคือสิ่งที่แม่งกูทำได้ดีกว่า มันไม่ได้บอกว่าความกินวันกินได้ กินแต่สุดท้ายคือมันคือ วันนี้เราทำทุกอย่างเพื่อจะทำให้วันนี้มื้อนี้แม่งมีราคาราคานี้ขึ้นอยู่กับคนแพงถูกขึ้นอยู่กับคนกูทำดีที่สุดเท่าที่มันเป็นได้แล้วก็ตามนี้จบ ไม่ใช่ราคาคือกำไรกำไรทำอย่างอื่นนะกำไรแล้วกูรวย
<laughs> โอเคครับผมก็หากถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe channel เราทั่วเดช channel นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมนี่พี่ชายสุดที่รักของผมนะฮะช่องเจ้าสมุทรนะครับพี่โน้ตไปละดื่มก่อนบ๊ายบาย
จียู กูไปเปลี่ยนชุดก่อน
คุณมาทำอะไรครับ
ผมมาหาเหล้ากินนะครับพอดีแถวนี้
เดี๋ยวนะคุณไม่กินอาหารคุณบูลลี่อาหารร้านนี้เหรอ
ไม่ปกติเนี่ยผมอยู่บ้านผม ครับอยู่นี่ผมได้กิน ผมก็ครับชอบไหมชอบพี่ชอบไหมเนี่ย
โทษนะโทษนะมือมึงไปโดนอะไรมาเนี่ย
จังหวะปุ๊บ บิดตัวจระเข้จระเข้
จระเข้หรืออะไร
ดูด
ไว้เป็นหนึ่งในกรรมการเชลชวนชิมนะครับ
ครับผม
อยากทราบว่าคิดยังไงกับร้านบ้านปูไข่ดองครับ
โอ้โหร้านอาหารอะไรไม่ทราบเจริญเติบโตได้เร็วมาก แต่ก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าเขาเจริญเติบโตด้วย ความสามารถเขา
ครับ
แล้วก็ความจริงใจของเขา
ครับ
ของทะเลสดๆเนี่ยต้องมาร้านนี้เลยในพศนี้
เมนูในดวงใจหนึ่งเมนูครับ
ครีบปลาหมอนึ่งซีอิ๊ว
ก็ยังเป็นปลาหมออยู่
ปลาหมออยู่จริงๆปูไข่ดองเขาน่ะคืออร่อยเลย
ของแท้
ของแท้เลยครับ
ในกรรมการเชลชวนชิมครับพี่อาร์ตครับสวัสดีครับพี่อาร์ต
สวัสดีคร
คิดัยังไงกับร้านบ้านปูไข่ดอง
บ บ้านปูไข่ดองเหรอ สด อร่อยอ่ะยกให้เป็นเบอร์หนึ่งในกรุงเทพก็ได้เพราะเจ้าของแม่งนั่งข้างๆอย่างนี้ เพราะแม่งกุนตีนอยู่
หนึ่งเมนูในดวงใจครับพี่
ตอนนี้ก็ยังให้กุศลาดทอดอยู่กุศลาดทอด
ทอดน้ำปลา
แน่นอนรายการนี้นะ
คิดยังไงบ้านปูไข่ดอง
คิดไม่ดีครับผม <laughs> ล้อเล่นครับ <laughs> อร่อยอร่อยเป็นร้านที่แบบวัตถุดิบซีฟู้ดดีที่สุดในบรรดาร้านซีฟู้ดในกรุงเทพแล้วครับที่กินมานะชอบมากหนึ่งเมนูในดวงใจปลากุสลาดทอด น้ำปลาครับโคตรอร่อยครับผม
อร่อยคุ้มราคา ราคาอาจจะสูงหน่อยนะคะทุกคนแต่วัตถุดิบคือคุ้มมาก
ถามว่าเขาขายแพง
<laughs> ถูกต้องค่ะ
หนึ่งเมนูในดวงใจครับ
เครื่องในปลาเกล็ดปลาทอดอะไรต่างๆ คือต้องมากินที่ร้านนี้จ้าหอยแครงดีมาก
ซีอิ๊ว
ใช่ อร่อยมาก เคยกินที่นี่ที่แรกเอาติดใจวันนี้ก็จะมากินแต่ว่าขอกินฟรี
อยากถามนิดนึงครับบ้านปูไข่ดองคืออะไรสำหรับคุณ
บ้านปูไข่ดองอะครับ
ร้านเหล้าไง
<laughs> ร้านคือกลางวันเนี่ยเป็นร้านซีฟู้ดครับ
กลางวันเป็นร้านซีฟู้ด
กลางคืนร้านเหล้าครับ
ร้านเหล้าครับ
บางทีเราก็อยู่กันไม่รู้เวลาเวลานะฮะ
รู้ตัวอีกทีก็คือนั่นแหละฮะบ่อปูบ่ออะไร
หมอทะเลลวกจิ้ม มาทุกทีก็ต้องกิน
เมนูเดียวกัน
เฮ้ยจริงปะใช่ปะ
โคตรดี
คือของดีราคาดีและหาที่อื่นไม่มีไง
จริง
นะใครจะมีหมอทะเลตัว 30-40 โล
จริงครับผมขอบคุณนะครับ
ว่าแล้วสั่งก่อนดิ